เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมจังหวะนี้กบิรันก็บวกเข้ามานะหมัดเข้ามาในช็อตนี้นะโหหมัดซ้ายหมัดขวาเข้าไปนะบวกมานะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะในช็อตนี้นี่นะหมัดซ้ายหมัดขวาเข้าไปนะครับผมกบิรันนะ เล่นเอาทางโซดานี่คือโดนไปก่อนเลยหนึ่งนับเลยนะกัมพูชานะและจังหวะนี้นะครับผมกบิรันนะประมาทไปหน่อยนะครับผมเปิดมากไปนะโดนโซดาสวนหมัดคืนมาในช็อตนี้นะครับผมนี่นะ จิ้มหมัดเข้าไปนะหมัดซ้ายนะครับผมโอ้โห โดนล่วงไปเลยนะกบิรันก็โดนคืนไปนะครับผมหนึ่งนับเช่นกันและจังหวะนี้นะหมัดขวาอีกทีหนึ่งนะครับผมของโซดานะ โอ้โหกบิรันนี่คือหมดสภาพเลยนะครับผมในช็อตนี้นี่นะหมัดขวาเข้าไปนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับผมทางกบิรันนะนี่นะอีกทีหนึ่งนะโอ้โหหมัดขวาเข้าไปในช็อตนี้นะเต็มคาราเบลเลย โอ้โห